สวัสดีครับ ผมพัชร์พรพิพัฒน์นะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมเองก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแผนการจ่ายข้อที่ 4 เรียกว่า Cycle Bonus นะครับ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าจับคู่จ่ายก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ท่านเข้าใจก็พอนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แผนของ ซัคเซสมอร์ เนี่ยเป็นแผน Cycle Matching นะครับ หรือแผน 2 สายงานนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของแผน 2 สายงานเนี่ยเป็นยังไง เนื่องจากแผน 2 สายงานก็จะการสร้างองค์กรก็จะมีองค์กรเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับ กับองค์กรทางด้านขวา ทีนี้ถามว่าเขาเอาคะแนนที่ไหนมาคำนวณอย่างไรนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ครับ ทุกๆคะแนนนะครับ ไม่ว่าเราจะรู้จักไม่รู้จัก รู้จักคนนี้ไม่รู้จัก รู้จักใครหรือไม่รู้จักใครไม่รู้ครับ ใครแนะนำมาไม่รู้ครับ ไม่สนใจว่าใครจะแนะนำมา รวมหมดทุกๆคะแนนที่มีการซื้อสินค้ารวมขึ้นมาครับ ทางด้านซ้ายก็รวมขึ้นมาเป็นองค์กรทางด้านซ้าย ทางด้านขวาก็รวมขึ้นมาเป็นองค์กรทางด้านขวา รวมทุกแต้มทุกคะแนน ไม่ว่าใครจะแนะนำมา ไม่ว่าจะรู้จักใครหรือไม่รู้จักใครไม่สนครับ รวมขึ้นมาทุกๆคะแนนก็เอามาคิดคะแนนนะครับ เมื่อรวมขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับ ฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันแน่นอน เนื่องจากองค์การการขยายหรือการเติบโตขององค์กรมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ในส่วนตรงนี้ถ้ารวมขึ้นมาข้างไหนน้อยเขาเรียกว่าอ่อนเอา 1,500 คะแนนนะครับ ทุกๆ 1,500 คะแนน ข้างไหนรวมขึ้นมามากกว่าอีกข้างเขาเรียกว่าข้างแข็งนะครับ เอาทุกๆ 2,250 นะครับ ตรงนี้จับคู่กันข้างน้อข้างอ่อนเอา 1,500 ข้างแข็งเอา 2,250 เขาเรียกว่า 1 รอบหรือ 1 คู่นี่เองนะครับ ตรงนี้จ่ายยังไง 1 คู่จ่ายขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นครับ ถ้าเราเริ่มต้น Executive หรือร้านใหญ่จ่ายให้ 1 คู่ 720 ถ้าเราเริ่มต้นที่ Supervisor นะครับ เป็นร้านเล็กนะครับ ก็ 1 คู่จ่าย 600 นะครับ ตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการเลือกเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราร้านใหญ่อะเราก็ได้เต็มแม็กเลยนะครับ เดือนละ 1,152,000 นะครับ มีโอกาสได้หมดเลย ในส่วนของตรงนี้ครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วค่อยๆพัฒนานะครับ สร้างองค์กรไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดองค์กรเติบโตขึ้น และถามว่าวันนี้มีโอกาสได้ไหมครับ เดือนละแสน เดือนละล้าน หรือเดือนละหลายหลายหมื่น เป็นไปได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ เขาไม่ได้สนใจอย่างที่บอกครับว่าคนไหนจะแนะนำมา คนไหนจะพาคนไหนมา ถูกไหมครับ ทุกๆ องค์กรที่เติบโตภายใต้องค์กรทางด้านซ้าย องค์กรทางด้านขวา ไม่ว่าจะรู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ใครพามาก็ดี ใครแนะนำก็ดี รวมขึ้นมาหมดเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าไปเจอหนึ่งท่านตรงนี้ ข้างล่างคนนี้เนี่ยไม่เคยรู้จักเรามาก่อน แต่เขาทำองค์กรเติบโตแล้วเขาก็ได้ผลตอบแทนจาก ซัคเซสมอร์ ค่อนข้างมากนะครับ ถามว่าองค์กรเติบโตมีผลรายได้สูงนี้เขาจะเลิกไหมครับ ไม่เลิกใช่ไหมครับ องค์กรตรงนี้พอเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ขึ้นมาข้างบนนี้ถูกไหมครับ เขาก็มาคิดคะแนนให้เรา ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สมมุติว่าฝั่งนี้เป็นนายก ฝั่งนี้เกิดมีเจอนายขอขึ้นมานะครับ คนนี้มุ่งมั่นตั้งใจสร้างองค์กรมีรายได้มากมายสำหรับอยู่ที่อยู่ใน ซัคเซสมอร์ ถามว่าทุก PV ที่เกิดขึ้นมาเมื่อองค์กรใหญ่ PV ก็มาก ถามว่าตรงนี้ครับเขาก็ไม่ได้สนใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ ว่าเราจะได้เดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้านนะครับ step ถัดไปนะครับ ถามว่าณตรงนี้ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรา ไม่ได้ทำเราหยุดอะ แล้วถามว่ารายได้หยุดไหมคำตอบก็คือไม่หยุดครับ ถ้าตราบใดที่เรายังซื้อสินค้า กินใช้นะครับ เดือนละ 1,000 บาทนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่หยุด พอเราใช้ 1,000 บาท แต้มภายใต้องค์กรในกอตรงนี้ ถามว่าถ้าเขามีรายได้เขาจะหยุดไหมครับ แน่นอนครับ ทุกๆคนต่างคนต่างมีรายได้ก็ไม่มีใครหยุดถูกไหมครับ ก็จะมีคะแนนวิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมถูกไหมครับ ข้างนี้ก็คะแนนวิ่งขึ้นมา สมมุติว่าข้างเนี้ยทุกๆคนเนี่ยที่เขาเกิดรายได้มากน้อยแล้วแต่ครับ ถามว่าเขาจะหยุดหมดไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งเขามีรายได้เยอะเขาก็จะไม่หยุดถูกไหมครับ เมื่อเขาไม่หยุดก็มีคะแนนวิ่งขึ้นมา ถามว่าคอมพิวเตอร์พอมีคะแนนวิ่งขึ้นมาเขาก็จับ แล้วก็จ่ายเงินให้เราเลย อย่างเงี้ยถามว่าเราซื้อกินซื้อใช้เราก็หยุด แต่ว่ารายได้ไม่หยุดถูกไหมครับ และตรงนี้ถามว่าในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยแล้วเราไม่อยู่แล้วล่ะ สมมุติเราไม่หายใจเราไม่หายใจถามว่าผู้รับผลประโยชน์เราคือใครอะครับ เป็นญาติเราเป็นคนที่เรารักถูกไหมครับ เขาจำเป็นต้องรู้จักคนเหล่านี้ไหมครับ เขาก็ไม่รู้จักครับถูกไหมครับ แต่คนเหล่านี้ก็อย่างที่ว่าเขาไม่หยุด เมื่อเขาไม่หยุดคะแนนยังไงมันก็เกิดขึ้นมาได้ถูกไหมครับ ฝั่งซ้ายขึ้นมา ฝั่งขาขึ้นมายังไงเขาก็คำนวณจ่ายให้ บุตรของเราอยู่ดี หรือว่าคนที่เรารักอยู่ดี แต่เพียงแต่ว่าคนที่เรารักต้องซื้อกินซื้อใช้เดือนละ 1,000 บาทนะครับ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปเลย นี่แหละครับ มันสุดยอดมากๆเลยครับ แผนข้อ 4 แล้วก็ลองดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูแผนข้อ 5 ต่อในคลิปถัดไป